งาน37เองเออ30คอมพวกมึงแข่งกันไปไหนวะเนี่ย
ไปลุย ทิ้ง ไม่ใช้ ไม่ใช้
แต่ว่าของกูก็ไม่ได้กากเลยนะ
อ้าว ใส่ผิดอัน โธ่
มันน้อยจัด อะไรวะเนี่ย
ว้าว ตอนนี้เก็บตังค์เก่งมากเลย 50 50 50 50ตลอดเลย แล้วก็ได้ตัวที่อยากได้ด้วย